Welcome back to Channel Honda Control V สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ได้เปิดตัวแล้ว และบอกเลยว่าครั้งนี้ Honda จัดเต็มมากกว่าที่เคยด้วยดีไซน์ที่ปรับโฉมให้ดูหรูหราทันสมัยขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น เอส ยู วี ครอบครัวที่ได้รับความนิยมในไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่รุ่นแรกใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่รวมความสบายความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจสุดๆ เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือกระจังหน้าใหม่ ที่ออกแบบให้ดุดัน และมีความพรีเมียมมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่บางเฉียบ และดีไซน์คล้ายกับรุ่นพี่อย่าง Honda Accord ทำให้หน้าตาของ Control V ดูมีมิติ และภูมิฐานขึ้นกว่าเดิมเส้นสายตัวถังถูกปรับให้มีความโฉบเฉี่ยว แต่ยังดูเรียบหรูเหมาะกับทั้งคนที่ใช้ในเมือง และการเดินทางต่างจังหวัดล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและยังมีตัวเลือกสีใหม่ที่ถูกใจคนรุ่นใหม่มากขึ้น พอเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Honda Control V สองพันยี่สิบหก จัดเต็มในเรื่องความกว้างขวาง และความหรูหราวัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารถูกยกระดับขึ้นชัดเจนแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ ให้เรียบง่ายสไตล์มินิมอล แต่แฝงความหรูหน้าจออินโฟเทนแบบสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง ที่กระจายเสียงรอบ ทิศทางทำให้การเดินทางเพลิดเพลินยิ่งขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้โอบกระชับ และรองรับสรีระได้ดี โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่มาพร้อมระบบปรับไฟฟ้า และฟังก์ชันระบายอากาศ ส่วนเบาะแถว สอง ยังคงความกว้างที่เป็นจุดเด่นของ Control V และสามารถปรับพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ สำหรับคนที่มองหารถครอบครัวระบบความปลอดภัยของ Honda Sensing ก็ถูกอัปเกรดขึ้นในรุ่นนี้มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน รวมถึงกล้องรอบคันที่ช่วยให้การถอยจอดง่าย และปลอดภัยยิ่งขึ้น เทคโนโลยีใหม่ ที่น่าสนใจคือระบบตรวจจับผู้ขับขี่เมื่อล้าที่สามารถแจ้งเตือน และแนะนำให้พักหากระบบพบว่าคุณเริ่มมีอาการเหนื่อยล้า ด้านสมรรถนะ Honda Control V สองพันยี่สิบหก ยังคงให้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบที่ถูกปรับจูนใหม่ ให้แรงขึ้น และประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม พร้อมระบบเกียร์ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ไฮไลท์คือการมาของรุ่น E เอช อี วี Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดจัดเต็มตั้งแต่ต้น พร้อมประหยัดเชื้อเพลิงสุดๆ ซึ่งถือว่าเหมาะกับสภาพการจราจรในไทยมาก นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเรียลไทม์ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ปรับการทำงานอัตโนมัติตามสภาพถนนช่วยให้มั่นใจยิ่งขึ้นเวลาเจอสภาพถนนเปียกหรือต้องขึ้นเขา ในเรื่องของราคา Honda Control V สองพันยี่สิบหก สำหรับตลาดไทย คาดว่าจะเริ่มต้นราวๆ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ไปจนถึงกว่า สอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกันแล้ว Control V ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า เพราะให้ทั้งแบรนด์ที่แข็งแกร่งความทนทานการดูแลรักษาง่าย และมูลค่าขายต่อที่สูงกว่าหลายๆ รุ่น โดยรวมแล้ว Honda Control V สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทย ได้เกือบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและประหยัดน้ำมันการเดินทางไกลที่ต้องการความสบาย และพื้นที่ใช้สอย หรือแม้แต่คนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ช่วยให้การขับรถง่ายและปลอดภัยขึ้น ถือเป็นการยกระดับ Control V ไปอีกขั้น และเป็นเหตุผลว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงยังคงเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดในไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา